สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับผม หยุดแล้วครับ มาเล่นทุ่งเล่นท่าครับ เบิ่งข้าวเบิ่งปลานำครับผม เบิ่งน้ำ ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับผม 2-3 มื้อสิได้เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เจ้า ไถเนี่ย งานนี่บ่ล่มปานใดครับ มื้อนี้วันหยุดครับ ออกมาหาเล่นทุ่งเล่นท่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม เอาควายมากินหญ้า มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนำครับ วันหยุดครับ เลยมื้อเช้านี่ครับ ไปหาสอนปูน้อยครับผม ลมวีวีก็อย่าว่าใส่เหยื่อปูน้อยมันสิได้การครับ พะนะเพิ่นว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าพาว่าครับ เช้าก็ไปสอนได้อยู่ 20 กว่าตัวครับ ไปเบิ่งเหยื่อนะครับผม นี่ครับเหยื่อเฮามื้อนี้ เป็นเหยื่อปูน้อยครับ ปูน้อยก็หายากยากครับ ไปสอนได้อยู่ 20 กว่าตัว 27 ตัวครับ ก็เลยสิใส่เบ็ดมื้อนี้ 27 หลังแล้วครับผม ใส่ 27 หลังมื้อนี้ ไปเบิ่งหมายกันนะครับ สิใส่ลักษณะใดแน่มื้อนี้ครับผม ไปติดตามครับ เรียบร้อยครับผม หลังแรกครับ ผมสิหาใส่แต่ลำหมนะครับเด้อ นี่ครับ ปูน้อย กวดออกเป็นแปนครับ มื้อนี้สิลองสูตรกวดเป็นแปนเบิ่งครับ กวดเป็นแปนครับ สูตรออกเกลี้ยงๆ เป็นแปนเลยครับมื้อนี้ สิกวดออกดีๆ สิบ่ใส่แบบหกๆ ครับมื้อนี้ เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หลังแรกครับผม เดี๋ยวจั่งประมาณเที่ยงกันมาลุ้นกันครับผม มีแต้มงามให้พี่น้องเบิ่งบ่ ไปครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ได้เวลาออกมากู้เบ็ดครับผม หลังจากเมื่อวานมาใส่เบ็ดไว้ครับ ตอนกลางวันครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อปูไว้ ยามไปสองรอบครับผม บ่กินจักโตเลย ก็เลยปล่อยถิ่มไว้ครับ ปล่อยถิ่มไว้แต่บ่าย 3 เมื่อวานแหละครับผม คืนก็บ่ได้มายาม มาลุ้นครับ เช้านี้ครับ สิหมานบ่หมานครับ เช้านี้ เบ็ด 27 หลังครับผม เหยื่อปู มันสิถืกให้บ่ สิกินให้บ่ อากาศยามเช้าครับผม โอ้ย อากาศดีขนาดครับ หมอกขึ้นเต็มเลยครับ ข้าวก็เขียวงาม กำลังสิเหลือง กำลังสิถอกครับ กำลังสิแก่ครับ นกกาก็ออกบินว่อน โอ้ย บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้องเอ้ย สะออนหลาย บ่ผิดหวังอีกเลยครับ ตื่นแต่เช้าเฮามาเนี่ย ตื่นแต่เช้ามาเนี่ย อากาศดีครับ อีสานบ้านทุ่งเฮา ไปลุ้นกันแล้วครับผม สิพอได้ป่นบ่ พอได้ต้มได้แกงบ่ครับ ไปลุ้นเลยครับผม หลังแรกครับ อยู่ตะหนานี่ครับผม หมานบ่ครับหลังแรก โอ้ เงียบเลยครับ นิ่งเลย เวลาเก็บครับ หลังที่สามครับ มีฮอยกินครับพี่น้อง สิอยู่ปะครับ อยู่ไหม เอ้ย อยู่พี่น้อง อยู่ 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 อยู่ครับ โอ้ คนนี้พี่น้อง เอาเลยนะ การครับผม เอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ใหญ่ๆ เลยครับผม เอ้ย แต้มแรกครับ โอ้ย แนวตักก็บ่ได้เอามาพี่น้องเลย นี่แหละครับ เหยื่อปูครับผม ถ้าถึงจะใส่ใหญ่นะครับผม โอ้ 3-4 ขีดนะครับตัวนี้ หลังที่สามครับผม มาแล้ว มาแล้ว หมดบ่ได้ครับ กินลึกมาก ตัดเลย พอเกี่ยวแล้วครับ งานนี้ งานนี้ของน้าครับ ของผมก็ได้เกี่ยวมื้อนี้แล้วครับผม ข้าวเจ้า ไปดูหลังต่อไปครับ ไปหลังต่อไป พี่น้อง หลังนี้โก่งแล้วครับผม มาลุ้นกันครับ จะอยู่ไหม อยู่ไหม ตัวต่ำ หลุดครับ โอ้ เสียดายครับ ฮอยกินอยู่ คือบ่ได้มายามครับ ยามเบ็ดหมดเรียบร้อยครับผม ได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม ไปรอสรุปผลครับ ไปเบิ่งปลาตัวงามกันครับผม สรุปผลงานครับ ได้ตัวเดียวครับมื้อนี้ครับ เหยื่อปู 27 หลังครับ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับผม คุ้มเลยครับ ตัวเดียวคุ้มเลยครับ อ้วนตึ๊บเลยครับ ประมาณ 3 ขีดแล้วครับตัวนี้ 3 ขีดกว่าๆ ครับ ใหญ่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ คลิปนี้สวัสดีครับ